จะงบ
บุญบั้งไฟตายคืนซิงเกิลใหม่จากหอยหลอดยอดสดิ้ง
เหตุขากเหตุแขน จังแม่นบ่รู้ตนกัน ยืมเงินให้เติมน้ำมันว่าสิพาฉันไปเบิ้งบังไฟ ให้แต่งตัวรอจักไปใส่หนอบ่เห็นหอดไงเวลาเลยเถิดค่อยเกิดสงสัยเสียงหมอตะใส่คือมิดสีลี แต่งหน้าท่าปากคือเขียดขั้นคากเต้นตกทั้งสีใส่เสื้อสายเดียวสีแดงอย่างดีเลือดปัตตภีกะว่าแม่นฉัน ออกงานทั้งทีต้องให้ดูดีงานนี้บ่วันควงชายรูปหล่ออซอต่อกันคนเป็นพันๆต้องคิดอิจฉา เวลาเลยเที่ยงฟังเสียงเพื่อนสาวเอิ่นบอก เห็นแฟนฉันออกไปกาผู้สาวอีกคน นั่งกะเทยเท่าสุนหลายถึงไห้ถึงบนเมารถสำลอไผหามบ่สนที่ป่าจานคนให้มั่นอยากอายแฟน เอามือสีหน้าตั้งใจสีดาคำที่คิดไว้บ่ท่านเอ่ยปากด่าพอปันใดลองเท่าผ้าใบเขาเต้าใส่ก้านคอ กะเทยเสียหลัก หัวสากลงน้ำในบ่อจังแม่นเหตุบาปข่อยคักแท้นอคนถามเย็นบ่อาบน้ำขี้ตม
ชีวิตลั่นโทษหน่อย
มันเป็นแต่อยากอายคนบ่จู